สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Toeyty Channel นะคะ วันนี้นะคะเรามาตามรอยพี่ลิซ่านะคะ ที่บุรีรัมย์กันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บุรีรัมย์นะคะ แล้วเราจะไปที่ไหนก็ติดตามรอชมกันนะคะ ก่อนอื่นก็ติดตามช่อง Toeyty Channel ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเรามากินอาหารกลางวันที่ร้านจิ้งนำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอาหารที่เราสั่งกันนะคะ นี่ค่ะ
ขาหมูสับนี่มันขนาดไหน อ่าเอาขาหมู
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ปราสาทพนมรุ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกัน ปราสาทพนมรุ้งนะคะ ก็เป็นหนึ่งใน เอ็ม วี เพลงลาลิสานะคะ อยู่ตอนท่อนสุดท้ายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูของจริงกันว่าจะเป็นยังไง ฝนลงเม็ดด้วยตอนนี้ เรามาตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงยี่สิบหกนะคะ ต้องขึ้นเขา <laughs> ฝนลงเม็ดด้วยไม่ได้ไม่ได้อะไรมาเลยมีแค่นี้ แต่ระหว่างทางมาน้ำไม่ท่วมนะคะทุกคน มากันได้ ค่าเข้าเมื่อกี้ รวมกับเมืองต่ำด้วยก็ สามสิบบาทคนละสามสิบคนไทย ถ้ามาที่นี่ที่เดียวก็ยี่สิบ โอ้ my god เห็นแล้ว เห็นแล้ว คนเยอะมาก โอ้ย คนเยอะมาก มันสวยมากนะคะ ของจริงคือใหญ่มาก ถ้าเห็นใน เอ็ม วี ก็คือเขาเอามาย่อส่วนลงนะคะ <laughs> อันนี้ของจริงก็คือบันได <laughs> บันไดเยอะมาก เราจะขึ้นไปถึงกันไหม แค่นี้ก็คือเหงื่อตก มันยังไม่กล้ายังมาต้องโดนกันคนนี้ วันนี้นะคะ วันที่เรามาเป็นวันที่สองเดือนตุลานะคะ คนก็ไม่ได้เยอะขนาดเป็นวันเสาร์นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเพราะฝนตกด้วยหรือเปล่า หรือว่าเขายังไม่มากัน และนี่นะคะก็เป็นปราสาทพนมรุ้งนะคะที่อยู่ในมิวสิกวิดีโอของเพลงลาลิสานะคะ ก็แบบอลังการมากของจริงคือสวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกหนึ่งอย่างที่พี่ลิซ่าเขาพูดถึงกันนะคะ ว่ามันคืออะไร อันนี้เป็นห้องของเรานะคะ ห้อง ห้าศูนย์เจ็ด นะคะ ของเราจะเป็นเตียง twin นะคะ มาดูกันค่ะ ห้องนี้นะคะเราจองมาราคา พันสองร้อย นะคะ หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ เป็นช่วงโปรนะคะ ถึงสิ้นเดือนตุลานี้นะคะ ก็เฉพาะ โปรนี้จะได้สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนครบแล้วนะคะ เด็กก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้ายังไม่ได้ฉีดนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในห้องกันนะคะ อันนี้ก็จะมีแบบเป็นตู้เซฟให้นะคะ แล้วก็ข้างบนก็จะมีเป็นราวตากผ้ามีไม้แขวนให้ มีชุดคลุมอาบน้ำให้ ข้างล่างก็วางของเก็บของได้นะคะ เรามาดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำจะอยู่ฝั่งนี้นะ อันนี้นะคะ <laughs> คือห้องน้ำของโรงแรมนี้นะคะ ก็คือกว้างขวางมาก อ่ะ ทุกคนก็จะยังไม่เห็น โซนอาบน้ำ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลย มีแยกนะคะ โซนแห้งโซนเปียกไว้อย่างดีเลย แต่ไม่มีประตูให้ อันก็จะเป็นกระจกแบบ รอบทิศเลย แล้วก็มีเป็น ชักโครก แล้วก็อ่างล้างหน้า มีแก้วให้ มีแชมพู อะไรแบบที่คลุมผมให้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีไดร์เป่าผมด้วยค่ะ เดี๋ยว เรามาดูข้างนอกกันต่อนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นกาน้ำร้อนให้นะคะ มีกาแฟ มีช้อนให้เรียบร้อยเลย อันนี้ เก็บลิ้นชักเก็บของได้ค่ะ ไม่มีอะไรนะคะ แล้วโรงแรมเขาให้น้ำเปล่ามาสองขวดนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นโทรศัพท์แล้วก็ทีวีนะคะ มีถังขยะอยู่ข้างล่าง อันนี้ก็จะเป็นเตียง <laughs> เตียงนะคะ มียูกินอนอยู่ อันนี้นอนพักได้ไปแล้วก็เลยเตียงก็จะแบบไม่สวยหน่อย มีผ้าเช็ดตัวให้นะคะ ดีมากเลย แล้วก็มีเป็นโซนแต่งหน้าแต่งตัวได้นะคะ แล้วก็มีระเบียงข้างนอกนะคะ ของเรายังไม่ได้ดูเลยว่าเป็นวิวอะไร โอ้เป็นวิวบ้านคนเขา ถ้าเป็นถ้าเป็นอีกห้องอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเห็นเป็นวิว น่าจะวิวถนน ห้องพักแบบนี้กับราคาเท่านี้นะคะ ก็คือคุ้มมาก คุ้มที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะ แล้วก็ไปที่ไหนต่อก็ติดตามชมกันนะคะ สวัสดีเช้าวันที่สองนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ลูกชิ้นยืนกินนะคะสถานีรถไฟบุรีรัมย์นะคะ เรามากินลูกชิ้นยืนกินเพราะว่าพี่ลิซ่าให้สัมภาษณ์ในรายการวูดดี้นะคะ ว่าแบบเออลูกชิ้นยืนกินอ่ะอร่อยมาก เดี๋ยวเราจะไปลองชิมกันน้ำจิ้มพริกเผาน่าจะใช่นะว่าเขาบอกว่าอร่อยมันเด็ดมากร้านป้านกอ่ะเราจะไปกินกันนะคะ นี่ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงสิบสามเราแบบมาช่วยเขาเปิดร้านเลย เช้ามากไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ร้านป้านกกันแล้วนะคะ อยู่ข้างหลังเราเอง คนไม่มีเลย เพราะว่าเราแบบมาเช้ามากเดี๋ยวจะมาชิมกันนะคะ ร้านนี้นะคะ ลูกชิ้นของเรานะคะ จริงๆต้องสั่งล่วงหน้านะคะ เพราะว่างั้นออเดอร์จะหมดเราไม่ทันแต่ว่าได้ห้าชุดมานะคะ เมื่อวานจริงๆโทรมาแต่ว่าก็ไม่ทันออเดอร์เต็มนะคะ เดี๋ยวลองไปกินร้านอื่นกัน นี่นะคะเป็นร้านร้านที่แบบอยู่แถวแถวร้านป้านกนะคะ เพราะว่าร้านป้านกออเดอร์เต็มแล้วเขาไม่ทอดให้เราก็ต้องมากินร้านอื่นนะคะ ก็เป็นการกระจายรายได้ด้วย นี่นะคะเราจะมาลองยืนกินกัน
อันนี้มีสองโอ้โหสองลูกเลย
มีผักด้วยนะดีจัง
โอเคไหม
เออ
โอเคนะ ได้อยู่ ได้อยู่
อร่อยเลยอะ
อืม อร่อยเหรอป้าเรียกว่าน้ำจิ้มหวานไป เพราะเราไม่ได้ลองของทางนู้นว่าทางนู้นเท่าไหร่
แต่หนูชอบน้ำจิ้มแบบเนี้ยอืมอืมอืม
อ๋อเหรอโอเค โดน
อร่อยเหรอ
โดนโดน โดน อร่อย อร่อยไหมป้า ลูกชิ้นเขาอร่อยนะ ไม่คาว
น้ำจิ้มมันหอมดีนะ
อ่า
อืม
อืม
กี่อันแล้วเหรอจิ้มโดนอันนี้ถือไม้เหรอลูก
สรุปว่าลูกชิ้นยืนกินนะคะ
อยากให้มันเปื้อนตรงนี้ดิโอ้โหกี่อ่ะ
น้ำจิ้มพริกเผาอร่อยจริงนะคะ
มันเละเทะเลย
สำหรับคลิปการตามรอยบ้านเกิดของพี่ลิซ่านะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ